เจริญนคร21อันนี้เนาะ ข้าวมาแล้วมีเกาเหลา เกาเหลาทุกอย่าง อันนี้เซี่ยงจี้อย่างเดียว อิ่มแล้ว เพิ่งได้เยอะด้วยเนาะเซี่ยงจี้เมื่อกี้
เยอะมาก
ตรงนั้น เกาเหลาชามละ70เองเนาะ ข้าว8 บาท แนะนำค่ะแนะนำ work ได้เซี่ยงจี้เยอะมาก เกาเหลาธรรมดา เกาเหลาที่ไม่ใช่เซี่ยงจี้อย่างเดียวก็ได้เครื่องเยอะมาก มีน้ำส้มคั้นส้มตำไก่ย่างสาคูไส้หมู ลูกชิ้นหมูด้วย ติดกับร้านปุ๊สุกี้นะ อันนี้เป็นปุ๊สุกี้ สุกี้แห้งหมู เป็นสุกี้น้ำ
อืม
น้ำวุ้นใบเตย
ใช่
โอ้ น้ำจิ้ม
น่ากิน
น่ากิน แล้วก็จะมี น้ำตาลกับซีอิ๊ว
บอกว่าให้แบบให้คิวดึงไอ้ไป ถามว่าต้องของใครบ้าง ไปแทนที่มา
มีหมึกกรอบ หมู
หลายอย่าง
อิ่มมากๆค่ะอิ่มแล้วค่ะ